เมื่อคุณอวยพรให้ใครหรืออะไรสักอย่างคุณได้สร้างเกราะป้องกันแสงสว่างจากพระเจ้าเหนือคนสัตว์หรือพืชคุณหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขาเป็นสิ่งที่ดีสูงสุดของเขา ดังนั้นจึงมีความสำคัญของการอวยพรกับความรักเสมอ อวยพรชีวิตวันดีๆของคุณคู่ครองของคุณลูกของคุณครอบครัว ของคุณเพื่อนของคุณเงินของคุณงานของคุณทุกสิ่งที่คุณทำหยุดสักวินาทีอวยพรให้คนใกล้ตัวทำได้ทางใจมองไปที่เขาแล้วจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในใบหน้า อวยพรร่างกายของคุณไม่ว่าตอนนี้จะเจ็บป่วยหรือแข็งแรงแค่ไหนอวยพรเขาและเติมเต็มเขาด้วยแสงสว่างความรักความเมตตาและการให้อภัย อวยพรความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าคุณจะพบว่าตัวเองโดดเดี่ยวเพราะคุณเติมเต็มตัวเอง อวยพรงานของคุณไม่ว่าจะจ่ายน้อยหรือจ่ายแพงเพราะโดยการอวยพรมันคุณเติมมันด้วยแสงสว่างของพระเจ้าและด้วยวิธีนี้คุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งที่ยอดเยี่ยมเพียงแค่เชื่อมันและรู้สึกถึงมันเอาเลยอวยพรตัวเองด้วยความรัก อวยพรการดำรงอยู่ของคุณแม้ว่าจะมีประสบการณ์ที่เจ็บปวดมามันเป็นเพียงอุปสรรคที่จะเอาชนะและเติบโตดังนั้นพระเจ้าหรือจักรวาลผ่านคุณอวยพรคุณและปกป้องคุณและเติมเต็มคุณด้วยสติปัญญาและความเข้าใจนำทางและส่องสว่างทุกขั้นตอนของการดำรงอยู่ที่สวยงามของคุณ ฉันอวยพรคุณด้วยความ